ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณภูกิจ หิรัญชยากรนะครับ
ครับ
ตำแหน่ง Vice President บริษัท แซฟแปดแปดแปดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อันครับสวัสดีครับ
ครับโอเคอยากให้ทางน้องภูกิจขออนุญาตเรียกคุณภูกิจแล้วกันนะครับ
ครับ ได้ครับ
คุณภูกิจเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าวันนี้ตัดสินใจที่มาร่วมธุรกิจกับ แซฟแปดแปดแปดเป็นมายังไงบ้างครับ
ครับ ก็อ่าก่อนเดิมอะครับผมทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าอ่าทำออนไลน์เนี่ยมาประมาณห้าปีห้าถึงหกปีแล้วแต่ก่อนหน้าที่จะทำออนไลน์เราก็เคยทำธุรกิจขายตรงหรือ เอ็ม แอล เอ็ม มาก่อนแล้วก็มีโอกาสเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้า
อ่า
นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทขายตรงมาด้วย
โอ้
ไปเปิดขายตรงมาด้วยพี่
อ๋อเหรอ
<laughs> เปิดขายตรงมาสองปีนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันอยู่ในจุดอิ่มตัวแล้วเราก็เลยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็คือขายออนไลน์อย่างเดียวเลยจนกระทั่งเนี่ยมาเจอองค์กร
ครับ
The Pink นะครับซึ่งเขาทำธุรกิจเนี่ยที่เป็นแบบอ่าธุรกิจเครือข่ายแล้วเขาทำแบบทำทุกที่เขามีผลลัพธ์เดือนละเป็นอ่าปีละเป็นพันล้านทุกที่เลยเราก็เลยอ่ามองว่าเฮ้ยองค์กรเนี้ย
ครับ อืม
อ่ามีโอกาสนะครับรู้จักกับพี่เล็กเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ร่วมงานกัน
อือฮึ
นะครับจนกระทั่งติดตามพี่เล็กมาแล้วพอพี่เล็กนะครับเอาทีมที่ชื่อว่า The The Pink เนี่ยมาอยู่ที่บริษัทแซดแปดแปดเราก็เลยเอ๊ะเฮ้ยทำไมองค์กรนี้ถึงมาที่นี่นะครับทั้งทั้งที่แบบบริษัทก็ไม่ได้อ่าไม่ใช่บริษัทใหม่นะเปิดมาแล้วเกือบสี่ปีก็เลยผมว่าน่าจะต้องมีอะไรดี
ครับ อ่า ครับ อ่า
ก็เลยนะครับติดต่อพี่เล็กไปแล้วก็พูดคุยกันไปนะครับก็อ่าก็เลยรู้ว่าเฮ้ยนะครับถ้าเกิดพี่เล็กมาที่นี่ยังไงยอดขายเป็นพันล้านแน่ๆ
อื
เราก็เลยนะครับเป็นคนหนึ่งที่นะครับไม่ทิ้งโอกาสนะครับแต่เราก็คืออ่าเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจจากออฟไลน์มาเมื่อก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นการทำออนไลน์หมดเลยโดยใช้นะครับคำว่า
ม อ่า ครับ อืม
PD The Pink Online นะครับก็เป็นอ่าผมใช้สโลแกนว่าออนไลน์ปลดหนี้ครับพี่
อืม ออนไลน์ปลดหนี้
ใช่ออนไลน์ปลดหนี้เพราะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเราทำออฟไลน์เราทำหนักนะครับ
อ่าฮะ
อ่าทำออฟไลน์ทำหนักแล้วก็ได้เงินนะได้เงินเยอะแต่ไม่เหลือครับแล้วก็เผลอๆบางคนก็เป็นหนี้ด้วย
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าหมดกับค่าเดินทางค่าใช้จ่ายเราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจที่เป็นออนไลน์หมดเลยนะครับก็เลยกลายเป็นอ่ามีรายได้จากการทำออนไลน์ไม่ใช่รายจ่าย
ครับ
พอมีรายได้นะครับไม่มีรายจ่ายมันก็จะเหลือ
อ่า
พอเหลือมันก็จะปลดหนี้ได้นะครับก็เลยเป็นการทำออนไลน์
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออฟไลน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนวันนี้ครับที่เข้ามาก็อ่าเป็นกิจกรรมออฟไลน์
อ่า
เออนะครับก็มาเที่ยวสังสรรค์นะครับที่อ่าชะอำกันนะครับก็ก็พาสมาชิกนะครับหรือว่าคนในทีมงานเนี่ยประมาณเกือบนะครับยี่สิบท่านนะครับเข้ามานะครับ
ครับ อ่าฮะ อ๋อครับ
นะครับประมาณนั้น
ครับถามคุณภูกิจนิดนึงครับว่า กับการแนวคิดที่เราเคยเปิดอะละโอเคเราเป็นสมาชิกมาก่อน
ครับ ครับ
เราทำแบรนด์ของตัวเองเปิดบริษัทขายตรงของตัวเอง
ครับ ครับ <chuckles>
กับการที่วันนี้เรามาเริ่มต้นเป็นสมาชิกใหม่
ครับ
แนวคิดหรือวิธีการมันเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนครับพี่ อ่า ตอนเราเป็นสมาชิก เราก็อยากเป็นเจ้าของ เพราะเราคิดว่าในมุมมองของเจ้าของน่าจะรวยใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ แต่ความเป็นจริงแล้วน่ะ คือรวยไหม มันได้เงินนะพี่ แต่ไม่ แต่ถ้าเกิดทุนไม่หนาจะไม่เหลือ
<laughs> อ่า
เพราะว่ามันมีการลง มันต้องมีลงการลงทุนใหม่ตลอด
ต่อยอดไปเรื่อย
ต่อยอดยิ่งขายดีต้องยิ่งสต็อกเยอะยิ่งขายดีต้องยิ่งสต็อกเยอะอะไรเงี้ยครับ
ๆอ่า
เราก็เลย
ทุนไปจมกับสต็อกใช่ไหม
ใช่ไปอยู่ในสต็อกหมดเลยพี่ แล้วก็ถ้าเกิดคือจะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
สายป่านต้องยาว ใจต้องรัก
อืม อืม
นะครับสำคัญและต้องเขาเรียกว่า ผมว่านะ เป็นสมาชิกว่าเหนื่อยแล้ว เป็นเจ้าของโคตรเหนื่อยเลยพี่
ทำไมครับมันไปเหนื่อยตรงไหนอ่ะ
เพราะว่า มันเหนื่อย มันเหนื่อยเพราะว่าตอนไอตอนสมาชิกเราทำการตลาดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อ่า
มันอยู่แต่หน้าบ้าน แต่พอเป็นเจ้าของทั้งหน้าบ้านก็ทำหลังบ้านก็ทำทุกอย่างต้องคิดเองหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
มันก็เลยว่าเฮ้ยแสดงว่าคนหนึ่งคนบางคนนะครับ
อ๋อ
เราประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่าย
ครับ
แต่บางคนก็ไม่ได้เหมาะกับการเป็นเจ้าของนะ
อ
นะเพราะเราหืลาย
ม
ๆ ครั้งนะครับ เวลาทำธุรกิจเนี่ยพอมีเงินสักสักก้อนหนึ่งหลายคนก็คิดว่าอยากจะเป็นเจ้าของเอง
ครับ อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าผมว่านะเป็นสมาชิกอะนะครับ เราไม่มีความเสี่ยงละนะครับ แล้วบางทีสมาชิกอาจจะมีรายได้มากกว่าเจ้าของก็ได้นะ <chuckles> ใช่ครับ
ใช่ไหม
ประมาณนั้นก็เลยก็เลยมีมุมมองว่าเฮ้ยถ้าจะกลับมาทำธุรกิจเครือข่ายอีกรอบหนึ่งเพราะเราเราอยู่ในในใน
ครับ
part ที่เคยเป็นเจ้าของมาแล้ว แล้วก็ทำแบรนด์สินค้า
อือฮึ
เคยเคยปฏิญาณกับตัวเองนะว่า ถ้าอ่าไม่ไม่อยากจะกลับมาทำขายตรงแล้วตอนแรก
อ่าทำไมฮะทำไม
นะครับเพราะว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา
มันเจ็บเหรอ
อ่ามันมันเดินทางไงพี่เมื่อก่อน แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ที่เรามีอ่าเรามีเรามีลูกเนาะเราเราเพิ่งมีลูกสองคนก็เลยก็เลยไม่ค่อยอยากเดินทางไปไหนนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็เลยเปลี่ยนระบบทุกอย่างเลย จากเมื่อก่อนออฟไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาเป็นออนไลน์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยนะครับกับการที่วันนี้คนคนหนึ่งอ่ะจะเปลี่ยนจากออฟไลน์แบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยอ่ะ
ครับ ออฟไลน์ ใช่ครับ
แล้วอยู่ดีๆมาจับเจ่าอยู่กับหน้าจอ
ครับ
มันเปลี่ยนกันเลยนะมันพลิกกันเลยแบบ
เปลี่ยนกันเลยครับ เปลี่ยนเลย
แล้วเราปรับยังไงอะครับ
ก็อ่าตอนแรกมันก็มันรู้สึกว่าฝืนๆนะ ตอนแรกเราเข้าใจว่าออนไลน์มันยาก เพราะว่าเมื่อก่อนเราต้องเดินทางหาผู้คนใช่ไหมมันมันมันเกิดสายสัมพันธ์
อ่า ใช่
แต่พอมาปรับทำออนไลน์หมดเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยออนไลน์มันง่ายเยอะเลยนะ
อ่า
มัน connect แป๊บเดียวครับถึงกันหมดเลย จากปกติกว่าเราจะได้เจอคนหนึ่งคน มันต้องใช้เวลาการเดินทางแต่ทุกวันนี้ครับเราเจอคนนะครับ
อ่า ครับ
ครั้งหนึ่งเป็นร้อยคนในเวลาแค่นาทีเดียว
อ่า อ
นะครับ มันก็เลยืเป็นอะไรที่แบบอ่าปรับเปลี่ยนเป็นการทำธุรกิจเครือข่ายแบบออนไลน์
ม วันที่เราเริ่มทำ
ครับ
ออนไลน์เนี่ยครับ
ครับ
สิ่งแรกเลยคนที่ทำออนไลน์เนี่ยบางคนบอกว่ามันยุ่งยากเอ้ยมันแบบโอ้โหแบบมันต้องมีเทคนิคอะไรเยอะแยะ
ครับ
แล้วเรามีวิธีการสอนยังไง
อ่าของผมสอนแบบนี้ครับพี่ คือปกติเนี่ยในการทำขายตรง มันจะต้องมีการอบรมสัมมนาถูกไหมครับทีเนี้ยพออยู่ในออนไลน์เฮ้ยมันแล้วมันจะอบรมสัมมนาอย่างไรใช่ไหม
อ่า ครับ นั่นน่ะดิฮะ
ทีนี้ผมก็เลยอ่าปรับวิธีการทั้งหมดนะครับ ก็เลยกลายเป็นระบบที่มันเขาเรียกว่า simple ที่สุดง่ายที่สุด ถ้าเกิดอะไรที่เราส่งต่อยากแบบออนไลน์ มันจะมันจะโตยากมากเลย
อือฮึ
เราก็เลยปรับระบบนะครับเป็นคือเป็นระบบของทีมของเราเองร่วมกับองค์กร The Pink นะครับก็เป็นการเริ่มทำตามนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดคือ
อ่าเริ่มทำตามหมายถึงว่าเราเองเนี่ยต้องเป็นคนเริ่มก่อน
อ่าเริ่มเราเริ่มก่อน
นะครับแล้วก็เราก็จะมีสอนกระบวนการทำ
อ่า
แล้วก็สอนกระบวนการตามนะครับว่าทำอย่างไร
ครับ
แล้วก็ส่งต่อแบบหนึ่ง สี่ เจ็ดหมายถึงว่าหนึ่งคนส่งต่อสี่คนภายในเจ็ดวัน
อ่า
มันเลยกลายเป็น loop ที่ทำธุรกิจแล้วอ่าในระยะเวลาแค่เดือนกว่าๆต้องบอกพี่อ่านอย่างนี้ครับว่าเราเข้ามาทำธุรกิจที่เนี้ยนะครับ
อ๋อ ครับ
ผมเองเข้ามาทำอ่าตอนเดือนนี้เป็นเดือนที่สาม
เดือนที่สาม
ใช่ แต่ผมขึ้น Vice President ตั้งแต่เดือนประมาณเดือนครึ่งพี่ ประมาณไม่ถึงสองเดือนขึ้น Vice President
ทำไมมันไวอย่างนั้นน่ะ
ก็ผมว่าเป็นเป็นเพราะพลังการทำธุรกิจออนไลน์นี่แหละนะครับแต่สมัยก่อนกว่าจะขึ้นตำแหน่งนะโอ้โห
อืม <laughs>
โอ บี พี ทั่วทุกจังหวัดอะไรเงี้ย
โอ้อย่าว่าแต่นี่เลยครับเอาง่ายๆแค่ตำแหน่งเริ่มอ่าตำแหน่งไม่ต้อง Vice President แหละครับเอาตำแหน่ง
ครับ
Director ก่อนนะหรือ
ครับ
President อย่างเงี้ย
ครับ
ยังต้องหืดขึ้นคอ
ใช่
นี่เพียงแค่เดือนเดือนสองเดือน
ประมาณสองเดือนครับสองเดือนขึ้น Vice President เลย
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นแสดงว่าระบบที่คุณภูกิจทำอยู่เนี่ยแสดงว่า
ครับ
success มาก
ก็ผมว่าก็สามารถทำให้ทีมงานนะครับ คือผมว่าระบบที่สำเร็จอ่ะ มันต้องไม่สำเร็จแค่เราคนเดียว
อืมอ่าถูกต้อง
แต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้สองเดือนนะครับเนี่ยประมาณเดือนนี้เดือนเป็นเดือนที่สาม
ครับ
ผลลัพธ์ธุรกิจเนี่ยมีคนสร้างรายได้นะครับ จากระบบ PD The Pink เนี่ย
อ่า
มากกว่า หนึ่งแสนบาทเนี่ยนะครับมากกว่าสองคนแล้วผมว่าแล้วก็หลักหมื่นเนี่ยนะครับเยอะมาก
โอ้
แล้วบางคนนะพี่อั๋นไม่เคยทำขายตรงมาก่อน
อ่า
ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อน
อ่า
แล้วไม่เคยรู้เรื่องธุรกิจแบบนี้ แล้วบางคน anti มาก่อนด้วยนะ แต่พอเข้ามาอยู่ในระบบเราเฮ้ยทำไมอ่ะมันทำแล้ว
อ่า ไม่เหมือนอย่างที่เขาคิด
ไม่เหมือนกับเขาที่เขาคิดเลยครับ มันก็เลยกลายเป็นบางบางคนทำงานประจำมา
อ๋อ ครับ
หลายคนมักจะบอกว่าไม่มีเวลาประชุม ไม่มีเวลานู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่พอเปลี่ยนมาทำออนไลน์ทุกคนสามารถทำได้จากที่บ้านหมดเลย
อ่า ครับ
แล้วทุกคนก็มีรายได้อย่างเงี้ยเกิดขึ้นมานะครับประมาณนั้น
ครับ อันนี้ผมให้ข้อมูลนิดๆนะครับว่าคุณภูกิจเนี่ยครับขอโทษนะครับไม่เคยเข้าบริษัทแม้แต่ครั้งเดียว
ใช่ครับ
ไม่เคยเจอท่านประธาน
ไม่เคยเข้า ยังไม่เคยเข้าตลาดเลย
ตัวเป็นๆแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
วันนี้ได้มาเจอตัวเป็นๆแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็นะครับก็คือน่าน่ารักนะครับ ประธานเป็นคนใจดีมากนะครับ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ผมว่าอ่าธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับ จะต้องมีเจ้าของประมาณนี้แหละเจ้าของที่อ่าเปิดธุรกิจมาเพื่อต้องการแบ่งปัน
อ๋อ อ่า
แล้วก็เรื่องเงินอะเรื่องรองแต่เรื่องแบ่งปันในเรื่องหลัก
ครับ
มันก็เลยเป็นธุรกิจที่ผมว่าเฮ้ยน่าทำมากนะครับประมาณนั้น
อ่ะ เออ ไม่เคยเข้าบริษัท
ครับ
ไม่เคย เขาเรียกอะไรมาเจอท่านประธานไม่เคยเข้ามานั่งพูดคุยแบบตัวต่อตัวเลย
ไม่เคยเจอ ไม่ไม่เคยครับ
แล้วทำยังไงถึง <laughs> คือแบบ อยู่แล้วแล้ว
อ๋อเชื่อเชื่อใช่ไหมครับ
แล้วแล้วไม่ได้โทษนะครับไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับ
ใช่ครับ
อยู่หาดใหญ่ครับ
อยู่ใต้ <laughs> อยู่ใต้ครับ
<laughs> แล้วสำเร็จได้นั่นแสดงว่าไม่ธรรมดาเออผมอยากรู้นิดนึงครับว่า
ครับ
พี ดี The Pink
ครับ
มาจอยกันยังไงแล้วมาปักกันยังไงหมายถึงว่าในเรื่องของระบบพัฒนากันยังไงครับ
ก็คืออย่างนี้ครับเราเนี่ยอ่า สร้างคนจากออนไลน์เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่งคนมารักษาแบบออฟไลน์
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อื
ก็คือในการทำธุรกิจขายตรงหรือเครือข่ายครับมันต้องมีอ่าเขาเรียกว่าค้นหาพัฒนารักษาใช่ไหมครับเราก็เลยทำนะครับค้นหาพัฒนาเนี่ยแบบออนไลน์หมดเลย
ม ครับครับ อ่า
ส่วนการรักษาครับเราก็จะมีเนี่ยครับเหมือนที่บริษัทจัดอ่า
ก็คือส่งเข้า
ใช่ส่งเข้าไม่ว่าจะเป็นหกวงกลมนะครับเราเราก็จะเข้านะครับอ่า
ระบบ อ่า
ที ที ที
ที ดีที
นะครับเข้า Star Camp นะครับไปทริปต่างประเทศสัมมนาอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในถุงอย่างเงี้ยครับ
ลูปลูปมันก็จะเป็นประมาณนี้
รูปอ่าเป็นก็ก็ก็เป็นการอ่าระบบ พี ดี The Pink เนี่ยล้อกันเลยครับ
อ
คือืทำร่วมกันเลยมันก็เลยกลายเป็นคือของของ
ม
The Pink เขาอ่ะเขาทำ success อยู่แล้วแต่เราทำยังไงล่ะครับให้ระบบของเราเนี่ยมาปลักกับเขาก็เลยกลายเป็น
อ่าฮะ อ่า
พี ดี The Pink Online
อ่าครับแล้วตอนนี้ก็เห็นบอกพี่เล็กเองก็เริ่มมาพัฒนา
นะครับ เริ่มทำออนไลน์เริ่มทำออนไลน์ครับโอ้ยพี่พี่เล็กทำหนักมากด้วยตอนนี้นะครับทำออนไลน์หนัก
<laughs> เริ่มแบบโอ้โหพี่เล็กนี่ก็ เจอทุกเก้าโมงเออไม่
เก้าอ่าของผม
เที่ยง
ของผมเนี่ยของพี่เล็กเก้า
ของพี่เล็ก
ประมาณเที่ยงเที่ยงทุกวันเลย
อ่า
นะครับเที่ยงทุกวันของผมเนี่ยอ่าสิบโมงสองทุ่มแล้วก็มีรอบ
แล้ว สิบโมง
train ผู้นำอีก
โอ้โห
นะครับคือแบบแต่ว่าเราก็จะมีคนมามามาช่วยกันนะครับมาช่วยกันเราไม่ได้ทำคนเดียว
อ๋อ ฝึกขึ้นมาเรื่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ฝึกขึ้นมาครับพัฒนาคน ครับผม
อืม หัวใจความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายในฐานะเราเป็นผู้นำเป็นสมาชิกเป็นทั้งเจ้าของแล้วก็ปัจจุบันนี้กลับมาเข้าสู่
ครับ เป็นนักธุรกิจอีกรอบหนึ่งครับผม
นักธุรกิจ Key Success ของเขาคืออะไรครับในธุรกิจเครือข่าย
ผมว่านะครับคือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคำนิยามของเครือข่ายเครือข่ายเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เข้าใจนะต่อให้ด็อกเตอร์ก็ทำเครือข่ายไม่สำเร็จนะพี่
อ่า
คือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสิ่งแรกเลยคำนิยามของเขาก็คืออ่าขบวนการสร้างสายสัมพันธ์นะครับจากหนึ่งคนสู่หนึ่งคน
อ่า
จากหนึ่งคนสู่องค์กรและจากองค์กรสู่องค์กรขนาดใหญ่
อืม
โดยที่ไม่โดยที่ไม่ขึ้นเป็นเอกเทศกับใครมันก็เลยกลายเป็นว่าธุรกิจเนี้ยใครเข้ามาทำก็ได้
ครับ
แต่จะครองใจคนให้อยู่กับเราได้นานๆเนี่ยทำอย่างไรเพราะฉะนั้นมันก็ก็จะมีขบวนการอย่างเงี้ย
อ่า อืม
สิ่งที่สำคัญผมเชื่อนะว่าธุรกิจนี้นะครับถ้าเกิดเราทำเป็นมันได้เงินแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าอยากทำยาวแบบไม่ต้องสร้างใหม่ตลอดเราต้องทำแบบมีระบบแล้วก็มีขบวนการรักษา
อ่า อ
นะครับมันก็เลยืเป็นการคือมันจะมันจะต้องเป็นการต่อยอดไม่ใช่นับใหม่
ม อืม
เหมือนสิ่งที่ The Pink นะครับเขาทำมาก็เป็นระบบที่ทำธุรกิจแล้วเนี่ยความสำเร็จที่แท้จริงในการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยคือความมั่นคงของขององค์กรนะ
ครับ ครับ อ่า
ถ้าองค์กรมั่นคงนะครับไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่แปลกเลยครับว่าทำไม
ครับ
The Pink ซึ่งสร้างยอดขายทุกทุกที่เป็นพันล้าน และก็นะครับบริษัทแซฟแปดแปดผมผมว่านะนะครับไม่น่าจะเกินปีหน้าพันล้านแน่ๆ
อืม อืม
นะครับพันล้านแน่เพราะกระแสตอนนี้มามากนะครับแรงมากครับผม
ครับ โอเคสุดท้ายอยากให้ทางคุณภูกิจนะครับ ฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยสำหรับคนที่กำลังเอ๊ะ
ครับ
อยากจะทำออนไลน์ด้วยอ่ะ
ครับ
อยากจะทำออฟไลน์ด้วยอ่ะ
ครับ
จะต้องเริ่มยังไงฝากหน่อยครับ
อ่าครับก็สำหรับคนที่อ่าสนใจอยากจะสร้างรายได้นะครับอยากจะทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเคยทำขายตรงทำเครือข่ายมาแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่ก็ประสบปัญหา
อ่า
เช่นนะครับหาเงินที่ได้ไปอยู่ในเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าค่าเดินทางหมดนะหาได้แสนอาจจะเหลือไม่เหลือไม่รู้แต่วันนี้ครับถ้าเราเปลี่ยนวิธีการหรือว่าถ้าเกิดอยากมาทำธุรกิจที่มีแต่รายได้ไม่มีรายจ่ายแล้วก็มีรายเหลือสามารถปลดหนี้ได้ก็มาทำด้วยกันได้ครับก็สามารถติดต่อผมหรือว่าทีมงานมาได้นะครับฝากเบอร์นะครับศูนย์
ครับ ครับ
แปด เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า สาม แปดครับผม
ครับนี่ก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะทำออนไลน์ไม่อยากเขาเรียกอยากทำออนไลน์แบบปลดหนี้นะครับไม่ใช่ว่าทำออฟไลน์มีแต่หนี้นี่นะครับแต่ทำได้นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้วิธีการเราสามารถเปลี่ยนได้
อ่าใช่ครับ เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ครับ
แต่เป้าหมายเราต้องสำคัญนะครับว่าเป้าหมายเราต้องการอะไรนะครับวันนี้ PD The Pink พร้อมนะครับที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งหรือคุณอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ PD The Pink นะครับว่าทำออนไลน์ยังไงปลดหนี้ได้และที่สำคัญครับดูอย่างคุณภูกิจนะครับ
ครับ
ไม่เคยเข้าออฟฟิศ
ครับ
ไม่เคยได้เจอกับท่านประธานนะครับจนวันนี้ได้มาเจอแต่ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ตัวท่านจะเลือกแบบไหนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากกดติดตามกด
ครับ <laughs> ไม่มาเจอแล้วครับวันนี้
ไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อันสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ